กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ ตอนที่เจ็ดตอนจบแล้วนะคะ เรื่องสามีอาสารัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นจากการเดินแบบเรนตีแวะซื้อหนังสือฉบับหนึ่ง เพื่อขึ้นไปอ่านบนห้อง เมื่อขึ้นมาถึงห้องพัก หญิงสาวก็แทบจะกรี๊ด เมื่อข่าวหน้าหนึ่งเป็นข่าวที่เธอไปอาละวาดใส่ยลดา เป็นฉากที่เธอจับยลดาเหวี่ยงพอดี อะไรมันจะได้ภาพแม่นขนาดนี้ ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวอย่างใหญ่โตว่า นางแบบสาวไฮโซเกิดอาการหึงผัวที่กำลังนัวเนียกับแม่ม่ายสาว ยลดา จนถึงขั้นจับอีกฝ่ายเหวี่ยงกระเด็น แล้วชี้หน้าด่าหาว่าโดนแย่งผัว บ้าที่สุด แล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย ยายรินเอ้ย หญิงสาววางหนังสือลงอย่างรุนแรง เมื่อมีเสียงคนมาเคาะประตู ก็ผ่านไปกันใหญ่ หันไปมองประตูตาขุ่นขวาง ออกไปกระชากประตูเปิดออกโดยลืมดูที่ช่องตาแมวว่า ใครมาหาที่นี่ นาย ร่างสูงใหญ่ที่ยืนขวางประตูทำเอาแทบตาเบิกกว้างอย่างคาดไม่ถึง พอรู้ว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเจออีกฝ่าย ก็รีบปิดประตูใส่ แต่อนาวินใช้มือแค่ข้างเดียว ดันประตูไว้ ก่อนจะแทรกตัวเข้าไปอย่างง่ายดาย แล้วกดล็อกทันที นี่ ใครให้นายเข้ามาไม่ทราบ รินลตีพยายามข่มความอายเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยการแกล้งโมโหใส่ เข้าห้องเมียตัวเองต้องขออนุญาตด้วยหรือ รินลตีไม่คิดว่าตัวเองมาถูกที่ เห็นอนาวินในรูปแบบหน้าตาเจ้าเล่ห์ดวงตาร้อนแรงอย่างไม่เคยเห็น ใครเมียนาย รินลตีเถียงน้ำเสียงคุ้นๆอ้าว ไม่ใช่คุณหนูหรอกหรือครับ ที่ประกาศว่าผมเป็นสามี คำพูดของอนาวินช่วยตอกย้ำความอับอายให้หญิงสาวมากกว่าเดิม จึงได้แต่กัดปากเงียบ จนเมื่อชายหนุ่มเข้ามาประชิดตัวแล้ว ดึงเธอเข้าไปประทะอกกว้างนั่นแหละ จึงได้เลิกส่งเสียงร้อง ปล่อยฉันนะ คุณหนูหึงผมใช่ไหมครับวันนี้ อนาวินกระซิบข้างหูเสียงเบาแต่ก็สร้างความร้อนผะเผาให้หญิงสาวในอ้อมแขนได้อย่างดี ใคร ใครบอก ฉันแค่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีที่เสียไปเท่านั้น เรนลตียกคำพูดของอนาวินมาย้อนชายหนุ่มแต่ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายสะเทือน หรือครับ ผมอุตส่าห์ดีใจคิดว่าคุณหนูหึงผมเหมือนที่ผมหึงคุณหนูเสียอีก เชอะ หึงแต่ไปกระแสคนอื่นเฉยเลย เชื่อตายละ รินลตีทำหน้างอนใส่อีกฝ่ายแล้วสะบัดหน้าไปทางอื่นอนาวินเห็นอาการน่ารัก ก็แอบอมยิ้ม คุณหนูขัดคำสั่งผมนะครับเรื่องรับงาน ไม่ได้เดินแบบเสื้อผ้าเซ็กซี่สักหน่อย รินลตียังเถียงไม่เลิก ครับเป็นผ้าไหมแต่คุณหนูผิดที่ไม่ยอมบอกผม และแอบหนีมาคนเดียวอนาวินบอกเสียงนุ่มไม่เหมือนคนที่กำลังต่อว่าอีกฝ่ายอยู่แต่อย่างใด เขากระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้น จนร่างทั้งร่างแนบสนิท แทบได้ยินจังหวะการเต้นของหัวใจของกันและกัน หรือว่าคุณหนูโกรธผมเรื่องวันนั้น เรื่องอะไร เรนตีถามอย่างไม่เข้าใจ ก็อนาวินเคลื่อนริมฝีปากมาอยู่ข้างๆหูของหญิงสาวก่อนจะกระซิบบอกเสียงพร่า ก็เรื่องที่คุณหนูอยากเสียตัวให้ผมแต่ผมไม่ยอมทำตามใจคุณหนูสักทีนะสิครับ รินลตีเบิกตากว้างยิ่งกว่าครั้งใดๆเมื่อรู้ว่าอนาวินล่วงรู้ความจริง ยายแอน รินลตีโมโหเพื่อนตัวดีทันทีที่นึกได้ว่ามีแค่คนเดียวที่เคยได้ยินเธอพูดอย่างนั้น อย่าโมโหคุณแอนเลยครับ เธอแค่อยากให้เพื่อนเธอสมหวัง บ้าฉันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นสักหน่อย ที่พูดไปเพราะว่า เออ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ รินลตีไม่สามารถใช้สมองเพื่อคิดคำพูดโกหกได้เนื่องจากริมฝีปากที่วนเวียนอยู่กับใบหน้าเธอดึงเอาสมองที่จะใช้ความคิดเธอไปจนหมดสิ้น เพราะว่าคุณหนูก็แอบรักผมอยู่ใช่ไหมครับ หลงตัวเอง หญิงสาวเอ่ยอย่างงอนๆใครว่าผมหลงตัวเองผมหลงคุณหนูต่างหากหลงรักมาตั้งแต่คุณหนูเริ่มเติบเป็นสาวแล้วอนาวินสารภาพออกไปอย่างอ่อนหวานที่สุดเท่าที่เคยเอ่ยคำใดๆออกมา นะนายรักฉันหรือ หน้าตาไม่มีความรู้สึกอย่างนายนะเนี่ยนะ รักฉัน รินลตีไม่อยากจะเชื่อ ก็จะให้ผมแสดงออกได้ได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อคุณหนูเป็นลูกสาวเจ้านายผู้มีพระคุณ ถ้ารู้ว่าลูกสาวเจ้านายก็มีใจให้ด้วย แถมเจ้านายก็ไม่รังเกียจ ถ้ารู้ผมคงแสดงออกตั้งนานแล้ว ไม่ต้องอดกลั้นความรู้สึก จนทรมานร่างกายและใจตัวเองหรอกครับ ทรมานร่างกายตัวเอง ฉันไปทรมานนายเมื่อไหร่ ก็ทุกครั้งที่ต้องนอนร่วมห้องกับคุณหนูนั่นแหละครับ ยิ่งคืนที่คุณหนูแก้ผ้าต่อหน้าคืนนั้น ผมต้องเข้าห้องน้ำหลายรอบ กว่าคืนอื่นๆ เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกที่ชั่วร้ายในตัว รินลตีก้มหน้างุด เมื่อทราบว่าที่จริง อนาวินก็รู้สึกกับเธอมากมายขนาดนั้น อนาวินฉกลงไปบน กลีบปากของหญิงสาว เพื่อกลืนความน่ารักที่เขาเห็นตรงหน้า เนิ่นนานกว่าจะยอมปล่อยให้เป็นอิสระ แต่ยังไม่ยอมปล่อยมือ เพราะมือของเขาเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น โดยการสอดเข้าไปชายเสื้อของหญิงสาว แล้ว มือก็ปลดตะขอบราของหญิงสาวอย่างแผ่วเบา แล้วอ้อมมือเข้าไปใต้ชายเสื้อตัวเล็กข้างหน้านั้นอีกที แล้วคลึงเล่นอย่างช้าๆ แต่กลับปลุกความเร้าปรารถนาให้เจ้าของได้ ฉันยังไม่อาบน้ำ เพิ่งเดินแบบเสร็จตัวเหม็นมาก เมื่อรู้ว่าไม่อาจรั้งเจ้าของสายตาร้อนแรงที่มองเธออย่างแผดเผาได้ เรนตีก็จำต้องยกเหตุผลอื่นเข้ามาหยุดยั้งเขา ไม่หรอกครับคุณหนูของผม หอมไปทั่วตัวเสมอ พูดจบ อานาวินก็จัดการถอดเสื้อผ้าของเรนตีโดยการยกมือเธอสูงขึ้นถอดออกทางศีรษะ เขาถอดทีเดียวทั้งชั้นชิ้นใหญ่และชิ้นเล็ก หลุดออกไปกองอยู่บนพื้น จึงทำให้ไม่มีสิ่งใดปกปิดสีขาวที่กำลังล่อตาล่อใจอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มสูดหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็ก้มลงดอมดมเคล้าคลึงอย่างหิวกระหาย จนรินลตีแทบจะขาดใจ จนยืนไม่อยู่ จำต้องเกาะบ่าเขาไว้อย่างแน่นหนา นายฉฉัน จะยืนไม่ไหวแล้ว หญิงสาวบอกเสียงสั่น ยืนไม่ไหวก็ไปที่เตียงกันเถอะครับ แล้วอนาวินก็ช้อนร่างบางขึ้นมาแล้วพาไปที่เตียงนอนกว้างที่ตัวเองจะตามลงไปติดๆจากนั้น ชายหนุ่มก็กระซิบบอกหญิงสาวอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะทำให้การเสียตัวของคุณหนูในครั้งนี้ มีความสุขอย่างที่คุณหนูรอคอย ชายหนุ่มไม่รอให้อีกฝ่ายตอบเพราะเขาปิดช่องทางการโต้ตอบของรินลตีทุกทาง โดยการนำหญิงสาวไปดื่มน้ำผึ้งแสนหวานที่หญิงสาวไม่เคยลองมาก่อน และทำให้เธอติดใจในรสชาติ จนต้องยอมให้เขาป้อนกินอีกครั้งแล้ว ครั้งเล่า รินลตีแอบมองสามีที่สมบูรณ์แล้วของเธอทุกทางอย่างหลงไหล ชายหนุ่มกำลังหลับอย่างมีความสุข หลังจากที่เมื่อคืนทำภารกิจจนเหนื่อยจนเกือบรุ่งสาง เมื่อคิดถึงสิ่งที่โดนชายหนุ่มเรียกร้องเมื่อคืน ก็ทำให้รู้สึกเขินอายขึ้นมาอีกครั้ง หญิงสาวขยับตัวอย่างแผ่วเบา แต่เพียงแค่เธอจะได้ลงจากเตียงได้แล้ว กลับมีมือหนามาโอบรอบเอวของเธอไว้แน่น ยุติการเคลื่อนไหวของเธอเอาไว้ จะไปไหนครับที่รัก อนาวินเปลี่ยนจากสรรพนามที่เรียกคุณหนูเป็นที่รักทันทีเมื่อตื่นขึ้น ไม่ได้หนีซะหน่อยแต่จะไปอาบน้ำ หญิงสาวบอกเสียงแผ่ว ทำไมไม่ปลุกล่ะครับ เมื่อคืนผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน ก็รอให้ฉันอาบเสร็จก่อนแล้วคิดว่าจะมาปลุก หญิงสาวแก้ตัวไปเรื่อยเอาจริงๆถ้าเธออาบน้ำเสร็จเธอยังนึกไม่ออกเลยว่าเธอจะกล้าปลุกอนาวินให้ตื่นมาสบตาได้ไหม ไม่เอาครับ ผมจะอาบพร้อมที่รัก อานาวินบอกพลางซบไหล่บางไม่ยอมปล่อย น่าเกลียดตายอาบน้ำพร้อมกัน ปริณตีท้วง แค่อาบน้ำด้วยกันน่าเกลียดตรงไหนเพราะต่อไปเราต้องอาบน้ำพร้อมกันทุกวันอยู่แล้วจะได้ประหยัดเวลาไงครับ แน่ใจหรือคะ ว่าจะประหยัดเวลา อนาวินยิ้มเจ้าเล่ห์ ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าการเสียตัวของคุณหนูเมื่อคืนดังหวังไหมครับ รินลตีอยากจะฆ่าคนเจ้าเล่ห์ให้หายไปเลยที่ยังอุตส่าห์เอาเรื่องนั้นมาล้อเธอให้อาย หญิงสาวไม่คิดว่าอนาวินจะเปลี่ยนไปหลายบทบาทนัก ตอนแรกก็เป็นผู้ชายนิ่งเฉยไม่รู้ร้อนรู้หนาว ต่อมาก็เป็นผู้ชายเผด็จการขี้หึงชอบบังคับ แต่พอตอนนี้กลับกลายเป็นผู้ชายขี้อ้อน และสุดท้ายกลายเป็นผู้ชายเจ้าเล่ห์จนเธอปรับตัวแทบไม่ทันเลย เลิกเอาเรื่องนั้นมาล้อสักทีได้ไหม หญิงสาวเกิดอาการงอนใส่ ครับไม่ล้อแล้วครับ แต่ผมมีข้อแม้นะครับ อะไร ก่อนผมมาที่นี่ พ่อของคุณหนูบอกว่ากลับไปคราวนี้ให้ผมเลิกเรียกคุณหนู และห้ามคุณหนูเรียกผมว่านาย อนาวินยื่นข้อเสนอที่จะแลกกับการไม่ล้อเธอเรื่องนั้น ก็ได้ แต่จะให้ฉันเรียก นาย เออว่าอะไรล่ะ ผมจะเรียกคุณหนูว่า ริน รินครับรินจ๋ารินคนดีรินที่รัก แล้วแต่กรณีว่าอยู่ในสถานการณ์ใด รินละตีหน้าแดงระเรื่อพอจะรู้ว่าสถานการณ์แต่ละอย่างของเขาหมายถึงที่ใดบ้าง ส่วนคุณหนูต้องเรียกผมว่า พี่วินขา เรียกแทนตัวเองว่าริน เออ จะจะให้ฉัน เออ ริน เรียกพี่วิน ขาขาจริงๆหรอ เออมันรู้สึกกระดากปากนะ เอาแค่พี่วินคะได้ไหม ได้ แต่ต่อหน้าคนอื่นนะ ถ้าอยู่กันสองคนต้องเรียกพี่วินขาเท่านั้น ไหนลองซ้อมหน่อยสิจ๊ะรินจ๋า รินตียังคงนิ่งไม่กล้าที่จะเรียก ถ้าไม่เรียกผมจะไม่ยอมไปอาบน้ำแล้วจะแถมแบบเมื่อคืนให้จนกว่าจะยอมเรียก ชายหนุ่มพูดจบคิดจะทำอย่างที่พูดจริงๆก็ได้ก็ได้ก็ได้ค่ะเรียกก็ได้ หญิงสาวบอกเสียงรัวพร้อมกับผลักอกชายหนุ่มออกห่าง พี่วินคะ เก่งมากเดี๋ยวผมจะให้รางวัลโดยการอาบน้ำให้ เอ้ยไม่ต่างกันเลยนี่คะ แต่ไม่ว่ารินลตีจะท้วงอย่างไร อนาวินก็ยังให้รางวัลโดยการอาบน้ำให้หญิงสาวอยู่ดี แถมยังใจดีแถมอย่างอื่นให้อีกด้วยจนคนถูกให้รางวัลแทบจะหมดแรง กว่าจะออกจากห้องน้ำได้ อนาวินกับริลตี ควงคู่กันมาเปิดตัวสินค้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เชิญตัวทั้งคู่มา ทันทีที่ย่างเข้าสู่งาน ก็ถูกนักข่าวรุมต้อนจนไม่สามารถหนีไปไหนได้ อีกทั้งทางคู่ก็ไม่คิดจะหนีเช่นกัน ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เรื่องข่าวที่คุณรินตีโมโหหึงจริงหรือเปล่าครับ นักข่าวตรงประเด็นเข้าทันที เพราะกลัวจะไม่ได้ข่าวเด็ดไปรายงาน ภาพออกจากขนาดนั้น รินก็ต้องบอกว่าเป็นความจริงค่ะ เสียงอื้ออึงดังขึ้นพร้อมกันทันที แต่ความจริงวันนั้นไม่มีอะไรนะคะ พี่วินเคลียร์ทุกอย่างแล้วว่ารินเข้าใจผิดไปเอง ก็ต้องฝากขอโทษคุณยลดาผ่านพี่ๆไปด้วยนะคะ แล้วภรรยาขี้หึงขนาดนี้ คุณสามีไม่รู้สึกอะไรเลยหรือคะ ก็ถือว่าหายกันนะครับ เพราะผมก็ขี้หึงไม่น้อยเหมือนกัน ถูกหึงก็แสดงว่าเพราะอีกฝ่ายรักไงครับ เสียงเฮดังมาอีกรอบ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่บังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่รู้อิโนอิเน ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ แล้วอย่างนี้เวลาโดนอีกฝ่ายหึง จะมีวิธีบอกอีกฝ่ายอย่างไรให้เข้าใจล่ะครับ อนาวินอมยิ้ม ก่อนจะทิ้งท้ายคำตอบเอาไว้ ก่อนจะรวบเอวรินตีเดินฝ่านักข่าวออกมา สำหรับรินผมไม่รู้ แต่สำหรับผมจะใช้วิธีทำอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยอธิบายความจริงตอนเช้าครับ เพราะถึงตอนนั้นคงต้องฟังผมอยู่แล้ว เพราะหนีไปไหนไม่รอด เสียงฮาดังกว่าทุกครั้งที่เคยมีมา นักข่าวต่างแย่งกันถ่ายรูปทั้งคู่ และแน่นอน พรุ่งนี้พวกเขามีข่าวให้พาดหัวข่าวที่ยอดเยี่ยมเป็นแน่ พี่วินคะ พูดแบบนั้นรินอายเขานะคะ อ้าว ก็พี่พูดเรื่องจริง รินต้องยอมรับความจริงสิ อนาวินตอบหน้าตาเฉย รินขอนายอนาวินคนเดิมกลับมาได้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วครับ เพราะนายอนาวินที่ไม่มีน้ำยาคนนั้นหายไปแล้ว เหลือแต่พี่วินค้าของน้องรินจ้าที่ทำให้น้องรินมีความสุข แทบล้นอกในทุกคืนเท่านั้น บ้า ลามกไม่เลิก แม้ปากจะต่อว่า แต่ความเป็นจริงแล้วสำหรับเธอ ไม่ว่าจะเป็นอนาวินในรูปแบบไหน ชายหนุ่มคนนี้ก็ยังเป็นดวงใจของคุณหนู อย่างเธออยู่วันยังค่ำ และจะเป็นตลอดไป ไม่มีใครมาพรากจากเธอไป เพราะถ้าหากใครคิดจะมาแย่งสามีคุณหนู รินและตีอย่างเธอ เธอจะอาละวาดให้กระเจิงไปเลย คอยดูสิ จบบริบูรณ์แล้วนะคะเรื่องสามีอาสารัก ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ